สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ส้มอยากกินอาหารรสจัดจ้านค่ะ อาหารรสจัดจ้านสำหรับแม่ส้มนะคะก็คือผักน้ำพริกปลาร้าเหมือนเดิมเลยจ้า เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบเบื่อแม่ส้มนะคะ แม่ส้มจะมาฉาบ กะหล่ำปีน้ำปลานะคะ ไม่ได้ใส่กระเทียม เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้า เอ่อเอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาร้าราดข้าว บีบมะนาว โรยพริกป่นหอมๆเพื่อนๆ กินคู่กับผักนะ หอมมาก กะหล่ำปีเนี่ย เวลาที่เรา ผัดน้ำมันนะคะ เราเอาน้ำปลาราดลงไปข้างกระทะค่ะเพื่อนๆ พอเวลาเราผัดผักคลุกไปคลุกมาเนี่ย จะทำให้ผักเนี่ยมีความหอมของกลิ่นน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ ทำอาหารง่ายๆ กินง่ายๆ อร่อยมีคุณค่าค่ะ เป็นยังไงคะ ผัดผัก ราดน้ำปลาของแม่ส้มน่ากินไหมคะ ไปกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ ผัดผัก แล้วก็มีนี่ต้มจืด ต้มจืดตำลึงเนาะ ทำให้เด็กๆกินค่ะ แต่ดูหมู บะช่อ หมูบะช่อแม่ส้มนี่ ใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูก มีลูกต้องดูแลบ้านใหญ่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็นี่จ้า อันนี้อยากกินมากๆ มะเขือต้มค่ะ มะเขือต้มจำนวนมาก ไข่ต้ม แล้วก็วันนี้จะมากินข้าวขยำปลาร้า อยากกินข้าวขยำปลาร้ากำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะกินข้าวขยำปลาร้าหรือว่าจะกินปลาร้าน้ำใส สรุปมัน คล้ายๆกันค่ะ ก็คือใช้น้ำปลาร้าเนี่ยแหละ เหมือนกัน แม่ส้มก็เลยเออกินข้าวขยำปลาร้าดีกว่า มาจ้ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ โรยพริกหอมๆเลยจ้ะ พริกป่น หอมๆ บีบมะนาวนะคะ ใครชอบกินแบบ แบบแม่ส้มมั่ง <laughs> กินง่ายๆเพื่อนๆ กลืนน้ำลายอีกแล้วจ้ะ มีผัดผัก เป็นผัดกะหล่ำปลี หอมอะ หอมทั้งปลาร้าหอมทั้ง มะนาว มาเรียบร้อย เสียงเครื่องบินบินมาอีกแล้วจ้ะ นี้จะกินกับมะม่วงด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่ อืม อร่อย อืม หวานมาก ไข่เป็ดค่ะ ผัดผักหวานมากๆค่ะ หวาน หวานในผักเองค่ะ อืม อืม หวาน กินอยู่ท้องก็ร้องค่ะ ขออภัยค่ะ ท้องร้องไม่หยุดเลยเพื่อน ข้าวมื้อแรกค่ะ อืม ยางมาผมขาด อืม อร่อยค่ะ ลูกใหญ่ไปหน่อย แต่กินได้ค่ะแม่ส้มถนัด ถนัดทำแบบนี้เพราะว่ารีบเนาะ โควต้าคนละลูกไปเลยค่ะ ผมขาด ของโปรดเลยค่ะถั่วลันเตา กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ